มาครับมาดูแว่นนี้นะครับอันนี้คือแว่น Ray-Ban ที่ส่งมาให้ทำจาก ลำปางครับ อาการแว่นนี้คือจริงๆทรงแว่นก็ไม่ได้ผิดมากนะครับแต่ ความกว้างไม่ได้กว้างมากแต่ทรงแว่นเนี่ยผิดรูปมากเนี่ยดู ขากระดกมากกระดกขึ้นไปเป็นเซนเลยนะเนี่ย แล้วผิดรูปมากเลย เนี่ยต้องบอกว่า การันตีว่าอันนี้เป็นของแท้ ผมบอกเลย ของแท้แม่งเบี้ยวทุกอันผมบอกเลย <laughs> ไปครับ ไปปรับทรงกันหน่อย เบี้ยวทุกอันจริงๆ ลองปรับทรงดูนะครับ ที่มันขามันกระดกอ่ะก็ปรับกลับไป อันนี้อาการค่อนข้างแปลกๆนะ แม่นี้อาการค่อนข้างแปลกนะ เดี๋ยวผมปรับทรงกลับมาแค่พอดีนะครับ แล้วแต่ขามันก็ยังกระดกอยู่นะขาก็ยังแบบ มีความไม่เท่ากันอยู่นะครับ อันนี้ขาแปลกมาก เนี่ยจริงๆวางไปเนี่ยขามันเท่ากันนะครับแต่จริงๆผมดูแล้วขาข้างเนี้ยยังเตี้ย กว่าเนี่ยอย่างนี้เลยขาข้างนี้คือตรงขาข้างนี้คือเตี้ยแต่ขาข้างนี้คือเตี้ย ต้องไปแก้อีกเนี่ย ที่ขามันวางแล้วมันรู้สึกว่ามันเท่ากันเนี่ย เพราะว่า น็อตเนี่ยยังไขไม่แน่นเนี่ยน็อตเนี่ยยังไขไม่แน่นพอเนี่ยอาจจะมีความหลวมของสลักตัวเนี้ย มันเลยทำให้การวางไปขามันก็เท่ากันแต่จริงๆผมดูแล้วไม่เท่า นี่ ไหนจะส่งมาถึงมือผมแล้วแต่ผมจะแก้ให้ อันนี้ต้องถอดขาแว่นข้างนี้มาทำ เนี่ยแค่แก้ที่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย มันงอ ไปแก้ที่ขานี่ครับ ปรับขึ้นมาครับ ทนร้อนหน่อย โคตรจะร้อน ร้อนมากครับอุ้ย อ่ะเนี่ยขากลับไปใจกลับไปเนี่ยตรงแล้วขาข้างนี้ยังกระดกเห็นไหมครับ ที่กระดกเนี่ยเพราะว่าปลายขาข้างเนี้ยมันงอมากกว่าข้างนี้ปรับปลายขาข้างนี้เข้าไป ก็ได้แล้วครับจะลองดูนะครับไปเลยครับ เนี่ยปรับปลายขาข้างนี้ให้งอไปเท่ากับข้างนู้นนะ ให้เท่ากันนะ ขามันก็จะมาเท่าแล้ว เสร็จแล้ว พอปรับเข้าไปแล้วแล้วก็ปรับขากระดกให้เท่ากันแล้วแล้วก็ปรับเข้าไปสัก1 เซนเงี้ย กำลังสวยเลย เนี่ยทุกอย่างเท่าแล้วทุกอย่างโอเคแล้วผมปรับขาให้หมดแล้วปรับทรงแล้วปรับขาให้หมดแล้ว นะครับดูแว่นให้ออกแล้วแก้ปัญหาตรงจุดครับแล้วบอกว่า จุดสูงสุดของต้นไม้